สิ่งดีที่เก็บไว้ในหทัย ความเข้าใจในความเป็นธรรมะ คือสิ่งที่มีจริงๆ จากการที่ได้ฟังพระธรรม เป็นสิ่งที่ดีที่สุด ซึ่งจะเก็บสะสมไว้ในใจ และเป็นปัจจัยให้มีความสนใจ และเข้าใจธรรมะต่อต่อไป จากการสนทนาโลกสูตรที่มสภสามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ธรรมะคืออะไรอะผมผมสงสัย
ค่ะเพราะว่าคนในยุคนั้นนะคะสะสมความเข้าใจมามาก เพราะฉะนั้นท่านพระสารีบุตรฟังไม่กี่คำจากท่านพระอัสสชิสามารถเข้าใจได้ เพราะฉะนั้นในพระไตรปิฎกไม่ได้พูดว่าอย่างในภาษาไทยธรรมะคืออะไรเพราะว่าทุกคนเข้าใจหมดแล้ว สี่สิบห้าพรรษาที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงเนี่ยเขาเข้าใจโดยไม่มีตำราไม่มีหนังสือนะคะแต่ว่าเพียงฟังก็เข้าใจได้ แต่คนในสมัยนี้อ่านพระไตรปิฎกแต่ไม่มีความรู้มาก่อนว่าธรรมะคืออะไร ไม่เหมือนคนสมัยโน้นเขารู้แล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นเพราะถ้าถามว่าเห็นมีไหมไม่ต้องบอกว่าจริงเขาก็ต้องตอบเองว่ามีจริงๆเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่สะสมมาแล้วก็สามารถที่จะเข้าใจว่าเห็นเป็นเห็นไม่ใช่เรา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้มีเห็นไหมมีสามารถรู้ว่าเห็นไม่ใช่เราสภาพธรรมะก็ปรากฏ กับปัญญาที่ไม่ได้กะเกณฑ์ล่วงหน้าหวังล่วงหน้าเลยว่าใครจะรู้ความจริงนี้เมื่อไหร่ เหมือนอย่างวันนี้นะคะคุณลำทันฟัง อีกแสนปี ค่อยๆเข้าใจทีละน้อยทีละน้อยแต่ต้องเป็นความเข้าใจจริงๆไม่ใช่ฟังชื่อจิตเจตสิกมีเท่าไหร่นั่นไม่ใช่ความเข้าใจแต่ความเข้าใจทันทีที่กล่าวคำต้องกล่าวคำที่มีจริงให้คนนั้นเริ่มเข้าใจเพราะฉะนั้นถ้าคุณลำทันเข้าใจแล้วว่าธรรมะคือสิ่งที่มีจริงพอได้ยินใครพูดว่าเห็นไม่ต้องบอกคุณลำทันเลย ก็รู้ว่าเห็นมีจริงและมีจริงก็คือคำว่าธรรมะเพราะมีจริงเป็นภาษาไทย เพราะฉะนั้นธรรมะเป็นภาษาบาลีใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะเข้าใจได้ไม่ว่าจะไปเกิดเป็นชาติอะไรแต่ธรรมะขณะนั้นมี แล้วก็เริ่มจากการฟังแล้วก็สะสมความเข้าใจ ด้วยการอบรมด้วยความเคารพด้วยการที่จะรู้ความจริงของสิ่งที่มีก็ทำให้สามารถที่จะไม่ลืมเพราะเราฟังธรรมะแล้วเราลืมบ่อยใช่ไหมคะแต่คนที่สะสมมามากพอได้ยินแม้ขณะนั้นไม่เคยได้ยินมาก่อน แต่อยู่ในใจเก็บไว้ในหทัยมาตลอดตั้งแต่เริ่มฟังแล้วก็ไม่ละเลยแล้วก็เข้าใจขึ้นเข้าใจขึ้นเข้าใจขึ้นหมายความละความเป็นเรา แล้วก็ละความหวังใดๆทั้งสิ้นไม่มีการมีสำนักปฏิบัติแล้วก็ไปปฏิบัติสิ่งซึ่งไม่ได้เข้าใจสิ่งที่กำลังปรากฏเพราะฉะนั้นถ้ามีความเข้าใจที่ถูกต้องในชาตินี้นะคะในชาติต่อๆไปก็มีโอกาสได้ฟังพอฟังแล้วก็เข้าใจมากกว่าคนที่ไม่เคยสะสมมาก่อนเลย อย่างคุณลำทันถ้าให้คนอื่นได้ยินธรรมะเขาอาจจะไม่เข้าใจอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมคะแต่เพราะว่าสะสมมาก่อนเพราะฉะนั้นการสะสมธรรมะเนี่ยความเข้าใจธรรมะเป็นจิระกาละภาวนาแน่นอนเพราะเหตุว่าทีละน้อยนิดเดียวอย่างวันนี้ค่ะมาที่นี่นะคะเข้าใจอะไรเพิ่มขึ้นสักคำหนึ่งแต่เมื่อเป็นความเข้าใจจริงๆจะไม่ลืมเลย เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะเข้าใจได้ว่าทำไมในครั้งนั้นไม่มีคนพูดว่าธรรมะคืออะไรเพราะเขารู้แล้วว่าธรรมะคืออะไร
ผม อยาก ถามมากแต่พูดภาษา ไทยไม่ออก
พยายามค่ะเพราะเหตุว่าจะเป็นประโยชน์มาก แต่ว่าคุณลำทันคิดดูนะคะ ความจริงคือว่าไม่ว่าจะเกิดที่ไหน พูดภาษาอะไร แต่พอถึงเวลาตามที่ได้สะสมมานะคะก็สามารถที่จะได้ยินได้ฟังธรรมะแล้วเข้าใจด้วย ในขณะที่คนไทยหลายคนฟังธรรมะแต่ไปสำนักปฏิบัติ ไม่เข้าใจเลยเพราะฉะนั้นไม่ใช่อยู่ที่ภาษาอย่างเดียวนะคะแต่อยู่ที่ความเข้าใจธรรมะจริงๆว่านี่เป็นสิ่งซึ่งแสนยากยิ่งฟังยิ่งยากยิ่งลึกซึ้งเพราะฉะนั้นเข้าใจพระธรรมเมื่อไหร่รู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อนั้นมิฉะนั้นแล้วจะไม่รู้จักพระพุทธเจ้าเลย คิดเหรือคะว่าทรงบำเพ็ญพระบารมีมานานเท่าไหร่พอถึงเวลาพระองค์จะไปเข้าสำนักปฏิบัติหรือที่หนึ่งที่ใดแล้วตรัสรู้อริยสัจธรรม เป็นไปไม่ได้เลยเพราะนั่นไม่ใช่ผลของการที่ได้อบรมเจริญปัญญามาจนกระทั่งสามารถรู้ว่าไม่มีเรา เพียงขั้นฟังนะฮะแน่นอนว่าไม่มีเราแต่กว่าจะถึงวันที่สภาพธรรมะปรากฏความไม่มีเรา จะต้องตรงกับที่ได้ฟังทุกอย่างไม่ใช่ว่าศึกษาอย่างหนึ่ง และไปปฏิบัติอีกอย่างหนึ่งและไปรู้อื่นที่ไม่ใช่สิ่งที่กำลังปรากฏเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่ต้องเก็บไว้ในหทัยจริงๆทีละเล็กทีละน้อยจนกระทั่งไม่ว่าจะพูดภาษาอะไรอยู่ที่ไหนก็มีโอกาสที่จะได้เข้าใจธรรมะ